สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำระบบหลอดเลือดนะครับ ความเสียหายแล้วก็ความหิวนะครับ ก็คือเราจะทำพื้นที่ความเสียหายไว้ เมื่อผู้เล่นเดินเข้าไปในอาณาเขตนี้ เลือดผู้เล่นก็จะลดนะครับ แต่เมื่อออกมาปุ๊บ เลือดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบอาหารเนี่ย ถ้าเราอยู่เฉยๆ อาหารมันก็จะค่อยๆลดนะครับ แต่เมื่อวิ่งอาหารมันก็จะลดลงเร็วขึ้น แล้วเราก็ต้องไปเก็บอาหารเพื่อจะให้ค่าอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เมื่ออาหารมันลดลงเหลือศูนย์ เลือดของผู้เล่นก็จะค่อยๆลดลงนะครับ ประมาณนี้ ขั้นแรกเลยครับ เราจะเข้าไปใน Blueprint Player ก่อน ต่อมาครับ เราจะสร้าง variable ครับ ที่ซ้ายมือล่างขึ้นมา สอง อัน อันแรกตั้งชื่อว่า เอช พี ตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น float สีเขียว ต่อมาจะสร้างอีกอันนึงครับ ตั้งชื่อว่า food อ่า พอสร้างเสร็จแล้วกด compile ครับ อ่า ต่อมาเราจะกดที่ เอช พี นะครับ ตรงนี้ครับ ขวามือเราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย อ่ะ ก็คือเลือดสูงสุดนั่นเอง ต่อมาไปที่ food ครับ กดที่ food ซ้ายมือ เราไปที่ขวามือ เลือกเป็น หนึ่งร้อย เหมือนกันครับ ก็คือจำนวนอาหารสูงสุด ต่อมาทำการ compile save แล้วกลับไปที่โฟลเดอร์ครับ เราจะไปสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ยู ไอ ครับ คลิกขวาครับ เราจะสร้าง widget blueprint ขึ้นมา ตัวนี้ครับ ตั้งชื่อว่า ยู ไอ เข้าไปเลยครับ ต่อมาครับ เราจะสร้าง Canvas ตัวนี้ครับ ลากลงมาเลย เราจะปรับขนาดมันให้อยู่ในค่ามาตรฐานหน่อยหนึ่ง อ่ะ ต่อมา เราจะเอาตัวนี้ออกมาครับ ตัวนี้ อ่ะ เราจะใส่ไว้สักสองอันนะครับ อ่ะ แล้วเราจะให้มันยึดอยู่ซ้ายมือล่างของจอตลอด กดที่ตัวมันครับ มาที่ตรงนี้ แล้วเลือกซ้ายล่างนี่ครับ อ่ะ มันก็จะยึดอยู่ซ้ายล่างตลอดแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อ่ะ ต่อมา คลิกที่อันแรกครับ เราจะเปลี่ยนสีมันสักหน่อย เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดง อ่ะ ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีแดง ต่อมา ข้างล่างนี้ครับ คลิกลงไป เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีออก เหลืองๆหน่อยหนึ่ง เหลืองๆ ดำๆ แดงๆ อ่า ประมาณนี้ ต่อมาครับ คลิกที่อันแรก แล้วเราลองเลื่อนตรงนี้ดูครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่า หลอดเลือดของเรามีสีแล้ว หลังจากนั้นครับ กดที่ตรงนี้ กดเข้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ ต่อมามันจะพาเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะกลับไปที่ Player ของเราก่อนครับ Blueprint Player ของเรา อ่ะ ทำการ Copy ชื่อมันมาครับ อ่ะ แล้วเรากลับมาที่ Blueprint ยู ไอ ของเราเมื่อกี้ครับ ตรงส่วนนี้ลากออกมาครับ แล้วก็วางชื่อที่ก๊อปมาเมื่อกี้ อ่า จะได้ตัวนี้มาครับ ตรงส่วนนี้ Object นี่ลากออกมาพิมพ์ว่า get player character ตัวนี้ครับ ตรงส่วนนี้ พิมพ์ว่า เอช พี ครับ ก็คือสิ่งที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ ครับตัวนี้ เอช พี เลือกเป็น get นะครับ ต่อมา เอช พี นี่ครับ ลากออกมาแล้วพิมพ์ทับครับ ตัวนี้ อ่ะ มันจะกลายเป็นเครื่องหมายหาร เราจะหารด้วยจำนวนเลือดสูงสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย แล้วเราจะโยงเข้าไปตรงนี้ครับ อ่ะ ต่อมากลับไปที่ Designer ครับ ขวามือบนตรงนี้ อ่ะ แล้วเราเลือกที่หลอดที่สอง เลื่อนลงมาครับ แล้วลองขยับดูตรงนี้ อ่า แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดบวก ทำเหมือนกันเลย เอาชื่อ Player มาวาง Object ใส่เป็น get player character ตรงส่วนนี้เราลากออกมาครับ แล้วพิมพ์ว่า food อ่ะ เป็น get ตรงส่วนนี้ครับ ลากออกมาพิมพ์ทับเหมือนกันเลย หาร หนึ่งร้อย เอามาโยงกับส่วนนี้ อ่ะ ต่อมา compile ครับ แล้ว save แล้วเราจะกลับไปที่ Blueprint Player นะครับ อ่ะ เราจะไปที่ Event Begin Play ตรงนี้ครับ อ่ะ ตัวนี้ แล้วก็ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า Sequence ครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ต่อมาเราจะลากจากช่องตรงนี้ออกมาครับ พิมพ์ว่า create widget ตัวนี้ครับ ต่อมาช่องนี้ เราจะใส่ widget ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ ยู ไอ ครับ คือตัวนี้ของเรา อ่ะ ต่อมาครับ ตรงส่วนนี้ return value พิมพ์ว่า add to viewport ครับ ตัวนี้ครับ อ่า แล้วเราจะทำการกด compile save แล้วลองเล่นดูครับ ตอนนี้หลอดเลือดแล้วก็หลอดความหิวเราขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำระบบความเสียหายนะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า damage อ่ะ เข้าไปเลยครับ คลิกขวาครับ สร้าง blueprint class เป็น actor ตั้งชื่อว่า damage เข้าไปเลยครับ ต่อมาซ้ายมือบนครับ กด add เราจะเลือกตัวนี้ครับ บล็อก อ่ะ จะได้ตัวนี้มา ต่อมาครับ เราจะเพิ่มพื้นให้มัน ตัวนี้ครับ อ่ะ ปรับขนาดให้พอดีหน่อย อ่ะ ต่อมาครับ ตรงบล็อกนี่ คลิกขวาครับ แล้วเลือกตัวนี้ครับ begin overlap อ่ะ มันจะพามาโผล่หน้านี้ ต่อมาที่ซ้ายมือครับ กดคลิกขวาอีกรอบหนึ่ง แล้วเลือก the end overlap ครับ อ่ะ ต่อมาครับ begin overlap ตรงส่วนนี้ครับ ลากออกมา แล้วเลือกตรงนี้ อ่ะ ช่องข้างล่างครับ the end overlap เราจะลากซ้ายมือล่างนี่ครับ ออกมา เอามาวางไว้ครับ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องไปลากต่อนะครับ อ่ะ หน้าตาจะประมาณนี้ ต่อมาไปที่ Event Trig ครับ ลากออกมา พิมพ์ตามนี้ครับ เลือกอันนี้ครับ อ่า แล้วเราจะเอาทางซ้ายมือที่เราสร้างเมื่อกี้ มาวางไว้ครับ อ่า ต่อมา ช่องบนครับ พิมพ์ว่า damage เลือกเป็นตัวนี้ครับ ต่อมา damage actor เราจะเอาตัวนี้ครับมาใส่ ก็คือที่สร้างมาเมื่อกี้ อ่า ตรงส่วนนี้ damage เราจะใส่ไปสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ทำการ compile save ครับ ต่อมาเราจะกลับไปที่ผู้เล่นครับ หาที่ว่างๆ และพิมพ์ว่า damage ครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับ เราจะเอา เอช พี มาต่อตรงนี้ครับ อ่ะ ลากออกมาจาก เอช พี ครับ พิมพ์เครื่องหมายลบ เลือกเป็นตัวนี้ครับ ต่อมาเราจะเอา เอช พี มาต่อช่องข้างบนครับ อ่ะ ส่วนช่องข้างล่างตรงนี้ครับ เอาไปต่อกับ damage อ่า ต่อมาครับ ตรง เอช พี นี่ลากออกมาครับ พิมพ์คำพิมพ์ว่า blank ตรง เอช พี นี่ครับ สีเขียวลากออกมา พิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่า เลือกตรงนี้ครับ อ่ะ ต่อมาสีแดงนี่ลากเข้าต่อ blank ครับ ต่อมาครับ เราจะสร้าง variable ที่ชื่อว่า dead นะครับ ซ้ายมือครับ กดบวก อ่ะ ตั้งชื่อว่า dead ตรง float นี่ครับ เปลี่ยนเป็น boolean ครับ สีแดง อ่ะ เราจะเอา dead มาต่อช่องข้างบนนะครับ ของ blank แล้วเลือกเป็นติ๊กถูกครับ อ่า ต่อมาครับ ช่องข้างล่างลากออกมาและพิมพ์ว่า delay ครับ เลือกตัวนี้ครับ อ่า delay สักหนึ่งวิ หลังจากนั้นเราจะเอา เอช พี ลากมาวางครับ ต่อมาจาก เอช พี ลากออกมาครับ พิมพ์เครื่องหมายบวก เป็น add อ่ะ แล้วเราจะเอา เอช พี มาต่อตรงช่องบนครับ อ่ะ ช่องล่างเราจะใส่ไปสัก ศูนย์จุดสอง ครับ ต่อมา ตรงส่วนนี้ครับ ลากออกมา พิมพ์ว่า blank ตัวนี้ครับ จาก เอช พี ตรงนี้ครับ ลากออกมา และพิมพ์เครื่องหมายมากกว่าครับ เราจะเลือกตัวนี้ ต่อเข้ากับ blank ครับ ตรงส่วนนี้ครับ เราจะใส่ หนึ่งร้อย ต่อมาครับ ช่องล่างเราจะพิมพ์ว่า delay ตัวนี้ครับ แล้วเราจะเอา delay มาต่อตรงหน้า เอช พี ครับ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ เราจะทำการเซฟ แล้วกลับไปที่ map ครับ เราจะเอา damage ครับที่สร้างไว้เมื่อกี้ มาวางใน map ครับ แล้วก็ขยายมัน ก็คือเมื่อผู้เล่นเข้ามาในเขตนี้เลือดก็จะลดนะครับ และเมื่อเดินออกเลือดก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้เลือดผู้เล่นลดลงแล้วนะครับ เมื่ออยู่ในโซนสีขาวนี่ และเมื่อออกไป อ่ะ เลือดก็จะกลับมาค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ระบบความหิวเราจะไปต่อคลิปต่อไปนะครับ